มากี่ชาติกี่ภพก็ตาม เพื่อเรียนรู้ที่จะทิ้ง ไม่ได้เรียนรู้อย่างอื่นหรอก เราสร้างศีลสมาธิปัญญากำลังขึ้นมาเพื่อที่จะกล้าทิ้งออกจากสิ่งที่มี เพราะที่สุดของการทิ้งคือทิ้งตัวเอง ทิ้งชีวิตนี่แหละ เพราะสิ่งที่ทุกอย่างที่เราทำเนี่ยแม้แต่หาทุกสิ่งทุกอย่าง หามาเพื่ออะไร ความสุข เพราะเราคิดว่ามีเนี่ยสัญญาของเราคือมี มีเยอะๆ มีวัตถุอยากได้อะไรได้ นี่คือมีความสุขจะไม่ลำบากนั่นแหละ มันสุขจริงไหมลองถามตัวเองนะอ่า
ตอนมี
สุขทุกข์เนี่ยมันไม่ได้อยู่ข้างนอกนะเดียมันไม่ได้ตั้งอยู่ที่บุคคล ไม่ได้ตั้งอยู่ที่วัตถุ มันคือความยึดของใจเราเอง ถ้าเราไม่ระแคะระคายตัวเนี้ย เราจะไม่เข้าใจสิ่งพวกนี้เลย ไม่มีใครสร้างสุขให้เราได้ ไม่มีใครสร้างทุกข์ให้เราได้ แต่เราไปหยิบสิ่งพวกนั้นไปผูกกับสิ่งพวกนั้นเอง เหมือนเรารักใครสักคนเนี่ย เคยสังเกตไหม เราไปยึดเขา เอาความรู้สึกของเราไปผูกไว้กับ